สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี ช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ไผ่ยักษ์ กอไผ่ยักษ์นะครับ ไผ่ยักษ์น่าน นะครับ กอใหญ่ๆเลยนะครับ ห้ามเก็บหน่อไม้นะครับ ห้ามเก็บหน่อไม้ พอดีเห็นที่เขาตัดไปแล้วนะครับ ห้ามเก็บหน่อไม้นะครับ นี่ ดูรูนะครับ เอ่อ ความหนานะครับ ความหนาอยู่ที่หนึ่งนิ้ว ดูนะครับ รูไม้ไผ่นี่ใส่ ขวดคาราบาวแดงได้เลยนะครับผม นี่ ลำใหญ่ๆนะครับ หน่อใหญ่ๆนะครับ ตรงนี้เขาตัดไปใช้งานเรียบร้อยนะครับ ถ้าตัดแต่งสางกอดีๆนะครับ แล้วก็ขบโคนน่าจะ หน่อใหญ่มากเลยนะครับ ตัวนี้เป็นไผ่ยักษ์นะครับ ไผ่ยักษ์ นะครับ ครับความหนานะครับ ความหนา เดี๋ยวให้ดูนะครับนี่ความหนาของ ไผ่นะครับ หนามากๆเลยนะครับผม แข็งแรงนะครับเนี่ย เอาไปแช่น้ำยาก่อนใช้งานนี่ นานเลยครับ อยู่นานเลยครับ รับน้ำหนักได้ดี เพราะมันมีความหนา หน่อกินอร่อยนะครับ เขาว่านะครับ เพราะว่าผมก็ยังไม่เคยชิมนะครับ เพราะว่า ยังปลูกยังไม่สำเร็จนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้รากนะครับ รากแน่นๆเลยนะครับเนี่ย ลักษณะลำนะครับ นี่อยู่ที่ สี่นิ้วนะครับ ความกว้างอยู่ที่สี่นิ้วนะครับ ลำนี้ ลำนี้ สวยๆเลยนะครับ นะครับ โอ้นะครับ ใบยังคลี่ไม่เสร็จเลยนะครับ ใบยังคลี่ไม่หมดนะ นะครับ สวยๆนะครับ พามาดูตรงนี้ลำแก่ที่เขาตัดออกไปแล้ว ตัวนี้เป็นลำแก่นะครับ ก็ใส่กับของกาแฟได้เลยนะครับผม นะครับ มองเป็นศิลปะนะ อย่ามองว่าเป็นขยะนะครับ นะครับ ออกมาก็เจออย่างนี้แล้วนะครับผม เป็นศิลปะนะครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยวให้ชมกอนี้ ชมกอนี้ สวยๆนะครับ หน่อนี้ หน่อนี้ใบ อ่า บินยังไม่สุดนะครับ ปลายยังคลี่ไม่หมดเลยนะครับ ยังเป็นลำอ่อนอยู่นะครับเนี่ย เป็นลำอ่อนอยู่ กิ่งที่สามารถตอนได้ก็อยู่ที่ปลายยอดนะครับ อยู่ที่ปลายยอด ถ้าจะตอนกิ่งก็ต้องตัด ช่วงไม่เกินสามเมตรนะครับ ให้มันแตก แตกกิ่งแขนงออกมานะครับ ดูตาหน่อนะครับ ดูตาหน่อ ตาหน่อสวยๆเลยนะครับเนี่ย สำหรับคนที่ชื่นชอบไผ่นะครับ ก็จะ ชอบดูนะครับ นี่ตรงนี้ก็โดนหนีบเข้าไปแล้ว โดนหนีบเข้าไปแล้วเนี่ย โดนหนีบซะแล้ว ก็เป็นศิลปะนะครับ ตัวนี้ก็คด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 หน่อย ก็มองเป็นศิลปะงานศิลปะ ธรรมชาติสร้างสรรค์นะครับ เห็นหน่อหนึ่งนะครับข้างใน เห็นหน่อข้างใน แต่น่าจะฝ่อแล้วนะครับ ขึ้นโคนสูง ขึ้นโคนสูงแล้ว สวยงามนะครับผม ใบไม่หนา ใบไม่หนามากนะครับ นะครับ กิ่งก้านใบก็โปร่งๆนะครับ กิ่งไหนที่โตแล้วแก่แล้วก็ ตัดไปใช้งานได้นะครับเนี่ย ขาวๆสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้หนาประมาณ ที่หนาที่สุดก็หนึ่งนิ้วนะครับหนึ่งนิ้ว แล้วก็ลดหลั่นกันไปนะครับ ความหนาของของบ้องของบ้องนี่ก็อาจจะหนาไม่เท่ากันนะครับ บางฝั่งก็บางบางฝั่งก็หนานะครับ เป็นธรรมชาติ นะครับ สวยงามนะครับไผ่ยักษ์นะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับสวัสดีครับ